ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำนะครับ ก็จะพามาเดินดูตลาดน้ำนะครับ ซึ่งตลาดน้ำที่นี่ก็จะมีร้านค้าหลากหลายร้านค้าเลยนะครับ ซึ่งตลาดน้ำตรงนี้ก็พิกัดอยู่ที่วัดท่าการ้องนั่นเองนะครับ จะพาไปดูร้านอาหารของ ที่นี่ครับ ซึ่งจะเป็นตลาดน้ำ ก็จะมีอาหารหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนม ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ ผัดหมี่นะครับ หลากหลายร้านให้เลือกเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำแข็งใสลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ส่วนร้านนี้น่าจะเป็นร้านหอยนะครับ หอยดองร้านต่อไปก็เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่น แล้วก็ร้านน้ำ ข้าวขาหมูกุ้งทอดนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ เพราะว่าติดริมน้ำเจ้าพระยานั่นเองครับ
เตี๋ยวเรือสั่งได้นะ
ครับผมสั่งแล้วครับ
น้ำตกน้ำใสสั่งได้เลย
โอเคสั่งแล้วครับ สั่งแล้ว <laughs> ก็มีหลากหลายร้านค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ก็กินชิวๆไปครับบรรยากาศ ริมน้ำเจ้าพระยานั่นเองครับ นี่ครับพาไปดูน้ำเจ้าพระยานะครับ น้ำก็ไม่ใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยว พอสมควรนะครับดูจาก ผักตบชวาที่ไหลตามน้ำไปนะครับก็ไหลแรงพอสมควรนะครับ